ศูนย์ภาษาลีดอุบลราชธานี
ติวสอบครบจบที่เดียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อนางสาวสุดารัตน์เชื้อคงธรรมนะคะ ชื่อเล่นจุ๊บแจงค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวจุฬาลักษณ์สลักคำนะคะ ชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะ
เราทั้งสองคนนะคะก็เป็นนักศึกษาครูคืนถิ่นนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งเราสองคนนะคะก็ได้มาติวที่ศูนย์ภาษาลีดนะคะ แล้วก็เราจะใช้คะแนน IELTS ในส่วนนี้นะคะ ไปยื่นคะแนนครูคืนถิ่นนะคะ
ก็จะมีสอบ TOEIC ก็สอบไปประมาณ 3 ครั้งค่ะ แล้วก็คะแนนที่ต้องการมันยังไม่ถึง ทีนี้ก็เลยลองศึกษาข้อมูลว่าสามารถใช้คะแนนอย่างอื่นยื่นได้ไหม แล้วก็มาเจอ IELTS นี่แหละค่ะ แล้วก็ มีที่อยู่ใกล้ตัวเราก็คือศูนย์ภาษาลีดก็เลยตัดสินใจมาติวที่นี่กับเพื่อนค่ะ ก็เราสองคนนะคะมีแผนที่จะสอบ IELTS นะคะไม่เกินกลางเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เลยก็คือติดตามผ่านเพจ Facebook แล้วก็อย่างหนึ่งที่ยิ่งทำให้รู้จักมากยิ่งขึ้นคือคำรีวิวจากพี่ๆ แล้วก็เพื่อนที่มาสอบที่นี่ก็คือครบจบที่เดียวทั้งสอบแล้วก็ติวค่ะ
ก่อนติวนะคะก็คือเริ่มจากศูนย์เลยค่ะ ไม่รู้อะไรก็รู้แต่ว่า IELTS IELTS พูดต่อๆกันมา แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรยังไงบ้าง แต่พอได้มาติวที่ศูนย์ภาษาลีดก็ได้เรียนรู้กับติวเตอร์กับ พี่ๆกับคุณครูที่นี่ก็ได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นเก็บทีละเล็กทีละน้อย เพราะว่าเดิมเป็นก็ไม่มีพื้นฐานเลยค่ะ แต่ว่าพอได้มาเรียนก็ได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับหนูก็คือ พี่ๆศูนย์ลีดคือดูแลดีเอาใจใส่ take care ค่ะ เหมือนเรามาเจอหน้ากันอย่างนี้ก็แบบทักทายกันแบบพี่น้อง แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรอย่างเช่นในไลน์อย่างเงี้ยไม่เกิน <laughs> 1-2 นาทีด้วยซ้ำก็ได้คำตอบนั้น แล้วก็ให้คำแนะนำในทุกๆอย่างที่เราสงสัยค่ะ ก็สำหรับคนที่ยังตัดสินใจว่าจะสอบ อะไรต่อดีให้ลอง ศึกษา IELTS เพิ่มเติมดูนะคะ เพราะว่า IELTS เนี่ยเขาสามารถ ช่วยสกอร์คะแนนเราได้มากขึ้น แต่ว่าเราก็ต้องมีคนที่ช่วยติวแล้วก็ให้ความรู้กับเรานะคะ ที่ศูนย์ภาษาลีดก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็น เหมือนที่ให้ข้อมูลให้ความรู้กับเราที่ดีเหมือนกันค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองมาดูนะคะ
เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังสอบอยู่หรือว่ากำลังติวอยู่นะคะ ก็อยากให้สู้ๆค่ะ เพราะว่า คะแนนที่เราจะใช้เรามีจุดมุ่งหมายของตัวเองเราก็พัฒนาฝึกฝนตัวเองทุกวันก็ไม่ยากเกินความสามารถค่ะ ก็คือ หนูก็เริ่มจากศูนย์แต่ตอนนี้มาติวมาพัฒนาตัวเองก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากศูนย์ภาษาลีดเพิ่มมากขึ้นค่ะก็เป็นกำลังใจให้คนที่ติวนะคะสู้ๆค่ะ